สลามบุยหลุย ทำไมถึงลด 50% เพราะมันเล่นไม่ได้ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับ ในกล่องนี้ครับมันจะมีเทคนิคการเล่นนะครับ หรือว่ามีของเล่นอยู่ทั้งหมด 4 ชุด ครั้งที่แล้วเราเล่นไปยังไม่หมด ครั้งนี้เราจะมาเล่นต่อ เราจะมาทำคริสตัลสีเรืองแสง เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ 1. เราต้องมีแม่สีก่อน สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว สีเรืองแสงครับ ต่อไปเราต้องมีคริสตัล น้ำ 10 ซีซี เราก็จะใช้กรรไกรนะครับ ตัดเพื่อเอาคริสตัลออกมานะครับ เพื่อเทลงไปนะครับในถาดหลุม หลังจากที่เราเทเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำลงไปนะครับ 10 ml ใส่น้ำลงไป 10 ml ครับ ตอนนี้น้องๆจะเห็นได้ว่านะครับ มันค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือน้ำไม่ค่อยหายไปนะครับ ลองมองดีมันค่อยๆฟูขึ้นเรื่อยๆครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ผงเรืองแสงนะครับ ค่อยๆถูไปเรื่อยๆนะครับ ถูไปเรื่อยๆ
รู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
น้องจะมีความรู้สึกว่ามันเหมือน เยลลี่นะครับ มันเหมือน วัตถุชนิดหนึ่งที่มันหยืยๆกับนิ้วเราครับ มันเหมือนกับเม็ดแมงลักผสมไข่กบ โอ้ ตอนนี้มันเป็น glow in the dark crystal แล้ว น้องๆลองมองดูดีสิครับ
สีเป็นยังไงครับ
สีมันสะท้อนขึ้นมาแล้วนะครับ
เชิญคุณริวจะสัมผัส ริวสัมผัสได้
ตอนนี้นะครับเราก็จะได้คริสตัล Glow in the Dark แต่ยังไม่หมดเพียงแค่เท่านี้นะครับ พี่เป็นต่อจะ แยกนะครับคริสตัลตัวนี้ครับออกเป็น3ส่วน หลังจากออก3ส่วนแล้วนะครับ พี่เป็นต่อจะเติมสีลงไปนะครับ เราสามารถที่จะเห็นคริสตัลตัวนี้นะครับ เปลี่ยนสีได้อีก เติมสีลงไป ตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าคริสตัลของเรานะครับเรืองแสงด้วยแล้วก็มีสีอีกด้วยนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ นี่อันนี้ก็สวยงามนะครับ นี่ก็เขียวๆนะครับ เป็นแดงๆนี่เห็นไหมครับ สวยมากครับ น่ารักมาก เป็นของเล่นของเด็กอเมริกันนะครับ เด็กอังกฤษที่เขาชอบเล่นกัน โอ้ยสวยมาก และแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้คริสตัล เรืองแสง